หลังจากที่อาจจะเจอฝันร้ายมาในช่วงระยะเวลาที่ยาวนานกว่า 28 เดือน และยิ่งมาตรการของภาครัฐเนี่ยมันกำลังจะหมดไป สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้คนตัวเล็กๆ ไม่รู้ว่าจะต้องลุกขึ้นมาสู้ได้อย่างไร
ในส่วนของการหนี้มีปัญหาเนี่ยนะครับถ้าเดินมาหาเราเนี่ยเรามีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืดเวลาชำระหนี้ขยายเวลาชำระหนี้หรือลดภาระด้วยการหักชำระต้นก่อนนะครับรับโอนทรัพย์สินเพื่อชำระหนี้รวมถึงเพิ่มเงินทุนเพื่อการดำเนินธุรกิจต่อไปได้หลังจากที่แก้ไขจากการเป็นหนี้มีปัญหาแล้วครับแนะนำให้มาคุยกับเรานะครับรวมถึงลูกหนี้ที่อาจจะไม่ใช่มีปัญหากับเรานะครับเราสามารถให้คำแนะนำร่วมกับพันธมิตรของเราเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบสย.หรือสถาบันการเงินเฉพาะกิจอื่นๆครับ
บสย FA Center เราเป็นศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงินให้ SME โดยมีผู้เชี่ยวชาญที่มาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ ซึ่งเป็นอดีตนายแบงก์ก็จะเป็นที่รวมให้บริการกับ SME ซึ่งอาจจะไม่สามารถที่จะไปจัดจ้างผู้เชี่ยวชาญหรือที่ปรึกษาทางการเงินมาช่วยตัวเองได้ ที่นี่ก็จะให้บริการฟรีครับ
คือปัญหาหลักๆน่าจะเป็นในเรื่องของเราเป็นนายหน้าอิสระค่ะคือเราไม่ได้แบบมีรายได้แบบมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือธุรกิจของผมเนี่ยมันต้องส่งออกไปยังประเทศจีนเป็นตลาดหลัก ทีนี้ตอนนั้นเจอประเทศจีนเนี่ยเขาบังคับใช้โรงงานที่ผลิตจะต้องขึ้นทะเบียนกับ AQXIQ ของประเทศจีนเราขึ้นทะเบียนไม่ทันเกิดภาวะค่าใช้จ่าย ค่อนข้างจะเยอะ
โดยปกติอะนะคะ ก็ไม่ได้ทำธุรกิจแบบจริงจังเพราะมีลูกชาย3คน คุณพ่อเขาดูแลมา 3-4 ปีหลัง คุณพ่อไม่จ่ายเลย เราเลยต้องดูแลด้วยตัวเอง ก็เลยต้องลงทุน ทีนี้ด้วยความที่ว่าเราอะเป็นลูกคนเดียวไม่มีพี่น้องเราก็ไม่มีแหล่งเงินทุนเอาง่ายๆนะคะ ก็เลยประสบปัญหาเรื่องเงินทุน แล้วเราจะต้องไปกู้นอกระบบ แล้วจนตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดี แล้วทำให้เราไปไม่ได้จริงๆ
ท่านที่มาแล้วเรียนเชิญลงทะเบียนรอสักครู่เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลทุกท่านนะครับ
การเป็นหนี้เสียมันไม่ได้เป็นแผลเป็นที่รักษาไม่หาย คนที่เคยเป็นหนี้เสียแล้วกลับมาประสบความสำเร็จเนี่ยมีตัวอย่างมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่กำลังใจของพวกคุณ วันนี้เนี่ยผมเปรียบเทียบว่าหนี้เสียเนี่ยเหมือนกับโรควัณโรคนะครับ เป็นโรคร้ายแรงแต่รักษาหาย
มีความรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่เขามีแต่ความคิดที่มัน positive ให้แนะนำกับประชาชนคนทั่วไป ก็เป็นความรู้สึกที่ดี
รู้สึกดีรู้สึกว่าอย่างน้อยเรามีอนาคตพี่ๆทุกคนก็ให้ความใส่ใจอย่างสมมตินั่งอยู่จริงๆมีคนดูแลแล้วนะคะก็ยังถามว่าน้องคนนี้มีใครดูแลหรือยังอะไรเงี้ยก็จะบอกว่ามีแล้วค่ะโอเคค่ะ
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่มาให้แนะนำโดยส่วนตัวผมนะก็มีความรู้สึกดีๆต่อกับเจ้าหน้าที่ของ EXIM อยู่แล้วแล้วก็ทั้ง EXIM Bank ขอขอบคุณครับ ถ้าที่ไหนยังหาทางออกไม่ได้นะก็ให้เข้ามาคุยกับ EXIM ได้เลยเข้ามาคุยกับเจ้าหน้าที่ยังไงเนี่ยอยากให้เข้าหาปัญหา
ผมเรียกว่าการให้โอกาสตัวเองดีกว่า ที่เราเดินเข้ามาตรงนี้เพื่อตัวเราเองเพื่อครอบครัวเราเข้ามาคุยเลย มันเป็นการเริ่มต้นให้โอกาสในสิ่งที่ถูกต้อง
ก็คือให้กล้าก่อนนะคะเรากล้าที่จะติดต่อมา
อยากให้ SME นึกถึง EXIM อะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้ ในบางครั้งลูกค้าเดินเข้ามา เราอาจจะแก้ไขในวันนี้ไม่ได้ในทันที แต่สิ่งที่คุณจะได้คือคำแนะนำจากเรา
เราก็จะเปิดบ้าน EXIM นะครับ แล้วก็จะมีพันธมิตรหลักอย่างเป็นทางการก็คือบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับที่จะเข้ามาช่วยแก้หนี้ช่วยเติมเงิน ช่วยเติมความรู้ แล้วก็ช่วยเติมโอกาสให้กับผู้ประกอบการคนตัวเล็กๆนะครับที่คุณสามารถที่จะโทรเข้ามาที่ call center 021699999 หรือถ้าจริตของคุณชอบแชทก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับ EXIM Thailand หรือแม้กระทั่งจะ drop ข้อความใน inbox นะครับไม่ว่าจะเป็น EXIM Thailand หรือว่าของดร.รักวรกิจโภคาทรเราสามารถที่จะสื่อสารกับพวกคุณได้ทุกช่องทางแล้วแต่จริตของผู้ประกอบการ เพียงแต่ว่าขอให้คุณมีความกล้าและไม่หยุดฝันครับ